ฉันได้ข่าวมาว่า ถ้าฉันเนี่ยนะ มาอยู่ในแก๊งนี้เนี่ย ฉันจะมีอิทธิพล แล้วก็จะได้ชื่อเสียง แถมมีหนุ่มๆเนี่ยนะ มาออบล้อมด้วยน่ะ งั้นก็ดีเลย เพราะว่าวันนี้เราจะมาทำภารกิจเพื่อเอาใจพวกนางกันนะคะ ขอเริ่มจากหัวหน้าแก๊งก่อนแล้วกันนะคะ ก็คือมูซึเมะนั่นเองนะคะ ถ้าถามว่าทำไมถึงจะมาทำภารกิจให้แก๊งบูลลี่ใช่ไหมคะ ก็คือว่าวันนี้นะคะ ปอก็มีความลับจะมาบอกนะคะ เมื่อยันจังนะคะทำภารกิจให้แก๊งบูลลี่นะคะ จนครบห้าคนแล้วเนี่ย วันถัดมานะคะ ยันจังเนี่ยนะก็จะแปลงโฉมค่ะทุกคน อยากเห็นเหมือนกันนะคะว่าจะเป็นยังไง และก็ในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้นะคะ ยันจังเนี่ยค่อนข้างลงทุนมากๆเลยนะคะ อยากเห็นแล้วว่าไปฮะ งั้นเดี๋ยวเราเนี่ยนะ จะรีบมาทำภารกิจให้พวกนางกันดีกว่า เอ่อ สวัสดีมูซึเมะ พอดีว่าฉันน่ะอยากจะมาทำภารกิจให้เธอน่ะ จริงเหรอจ๊ะ ได้สิ งั้นเอาอย่างนี้นะ ถ้าเธอเนี่ยนะ อยากจะมาช่วยฉันเนี่ย ก็รบกวนไปแกล้งผู้หญิงที่ชื่อว่าฮอลูดะให้หน่อยนะจ๊ะ โดยการที่เธอเนี่ยเอาถังสีน้ำตาลนะจ๊ะ ไปลาดใส่หัวนางนั่น แล้วก็ถ่ายรูปมาให้ฉันด้วยล่ะ โอ้โห มาถึงภารกิจแรกเนี่ยนะก็ยากเลยนะเนี่ย เออ แต่ว่าทำไงได้ล่ะคะทุกคน เราเนี่ยนะจะต้องทำให้สำเร็จค่ะ เออ แล้วส่วนเธอคนนี้ล่ะ ต้องการอะไรหรอ คะ
I have to write a report about one of Japan's first emperors, but there's almost no information about how am I supposed to write a report?
เอ อ ส่วนฉันน่ะเหรอ ก็แค่ต้องการหนังสือเองนะจ๊ะ
This is seriously
อ๋อ ได้เลยค่ะ
Really?
อุ๊ย คนนี้ถือว่าภารกิจไม่ยากเท่าไหร่นะคะ ก็เดี๋ยวปอจะขึ้นมาเอาหนังสือเลยแล้วกันนะคะ มันจะมีแค่ไม่กี่คนเท่านั้นนะคะ ที่ภารกิจยากเนาะ นี่ ฉันเอาหนังสือมาให้แล้วนะ
Oh my god, accustomed to using the internet, I completely forgot that I could just read.
โอ้ ขอบคุณนะ จ๊ะอายา โนะ ไม่เป็นไรค่ะ เออแล้วก็คนต่อมานะคะก็คือผู้หญิงคนนี้เลยค่ะ เออสวัสดีค่ะ คุณพอจะมีอะไรให้ฉันช่วยบ้างไหม
I have to write a report about one of Japan's first emperors, but there's almost no information about how am I supposed to.
มีสิ จ๊ะรบกวนไปเอาหนังสือให้ หน่อย นะจ๊ะ
This is really?
อุ้ย ได้เลยค่ะ คนนี้นะคะก็มีภารกิจที่ง่ายเหมือนกันนะคะ ไปแล้วไปแล้ว ห้องหนังสืออยู่ไม่ไกลค่ะ ได้มาแล้ว นี่เอามาให้แล้วนะ
Oh my god.
I'm so accustomed to using the internet, I completely
ขอบคุณนะ จ๊ะ สาวสวย เออ แต่ว่าตอนนี้ปอว่านะ เรารีบไปเอาถังสีกันดีกว่าค่ะ ถังสีอยู่ในห้องนี้ นี่ไงเจอแล้ว แล้วหลังจากนั้นนะคะ ก็ให้เราเนี่ยไปที่ห้องน้ำนะคะ เพื่อไปผสมสีน้ำตาลค่ะ นี่เลยนี่เลย ห้องนี้เลยครับผม หยิบถังน้ำขึ้นมา แล้วก็เติมน้ำ พอหลังจากนั้นนะคะ ก็เอาถังสีเนี่ยนะ มาผสมกับน้ำค่ะ โดยการกดตัว อี ได้เลยนะปึ๊บ หูย ดูสิ ตอนนี้นะคะน้ำเนี่ยเปลี่ยนสีแล้ว ยกถังน้ำค่ะ ไปไว้ข้างบนได้เลย โอ้ย ปอว่านะภารกิจนี้เนี่ยน่าจะเป็นภารกิจที่ยากที่สุดแล้วแหละฮอลูดะอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ เธอตามฉันมานี่หน่อยสิ ตอนนี้นะคะปอก็ให้ฮอลูดะนะคะ ตามปอมานะคะ แล้วก็ให้นางเนี่ยหยุดเดินค่ะจากนั้นนะคะก็รีบวิ่งกลับมาค่ะ เพื่อเอาถังน้ำนะคะ วางไปที่ประตูได้เลยทุกคน ยังไงโฮลูดะนะคะ ก็ไม่รอดจากเนื้อมือของเราแน่ๆเลยค่ะ ขอโทษนะ แต่ว่าฉันน่ะ ต้องได้รูปของเธอน่ะ เรียบร้อยทุกคน ตอนนี้เราก็ได้รูปมาแล้วนะ มูซึเมะฉันทำภารกิจให้เธอแล้วนะ เธอต้องสัญญาว่าเธอเนี่ยจะรับฉันเข้าแก๊งนะเพื่อน โอ้ my god เธอทำได้ยังไงเนี่ย <laughs> ดูหน้านางฮอลูดะสิช่างหน้าอุบาทจริงๆเลยนะ เรียบร้อยค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะปอก็เหลือภารกิจอีกแค่คนเดียวเท่านั้นค่ะ ก็คือคนที่อยู่บนชั้นสามนะคะ เอ่อ น่าจะเป็นผู้หญิงคนนี้หรือเปล่าหวัดดี คือฉันอยากจะมาเข้าแก๊งเธอด้วยน่ะ แต่ว่าฉันขอทำภารกิจให้เธอได้ไหม ได้สิจ๊ะ
First Emperors, but there's almost how am I supposed to write a report about this guy?
สำหรับ เธอคนนี้นะคะก็ต้องการให้เราเนี่ยไปเอาหนังสือค่ะ
This is serious. Really? You
โอเค ก็ภารกิจไม่ยากเลยครับผม เออ แต่ว่าเท่าที่ปอดูดูแล้วเนี่ย เหมือนว่าจะมีแค่ภารกิจของมูซึเมะเท่านั้นนะคะที่ยากนะ นอกนั้นนะคะคือง่ายหมดเลยอะนี่เธอ ฉันเอาหนังสือมาให้แล้วนะ
Oh my god. I'm so accustomed to using the internet.
ขอบคุณ จ้า เออ เดี๋ยวนะ ตอนนี้เหมือนว่าเราเนี่ยจะทำภารกิจนะคะ ให้ครบทุกคนหมดแล้วนะ อืม งั้นเดี๋ยวเรานะคะก็จะไปคุยกับมูซึเมะนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยรับเราเข้าแก๊งทุกคน มูซึเมะตอนนี้ ฉันทำภารกิจให้คนในแก๊งของเธอเนี่ยจนครบแล้วนะเพื่อน เออเธอพอจะรับฉันเข้าแก๊งได้หรือยังน่ะ เออฉันขอถามเธอก่อนแล้วกันนะ ทำไมเธอถึงอยากจะมาเข้าแก๊งพวกฉันล่ะจ๊ะ อ๋อ ก็ถ้าให้พูดแบบตรงๆนะคะ ก็เป็นเพราะว่าฉันน่ะหิวแสงค่ะ ฉันได้ข่าวมาว่าถ้าฉันเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งพวกเธอเนี่ย ฉันจะมีแต่คนรักคนหลงแล้วก็ได้อิทธิพลด้วยน่ะ เออเหรอจ๊ะ ขอบใจนะจ๊ะที่พูดตรงๆน่ะแหม ปากแซบแบบนี้เนี่ยก็ต้องรับแล้วล่ะ งานพรุ่งนี้เธอก็ช่วยแต่งตัวให้เข้ากับแก๊งของฉันด้วยนะจ๊ะ แล้วฉันจะรอดู และในที่สุดตอนนี้นะคะ ปอก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของแก๊งบูลลี่แล้วนะคะ มานั่งเรียนกัน อยากเห็นแล้วว่าในวันถัดมานะคะ อายาโนเนี่ยนะจะแต่งตัวยังไงนะคะเพื่อนๆ บอกเลยว่ารอบนี้นะคะคือไม่เหมือนกับที่ผ่านมานะคะอุ้ยตื่นเต้นแล้ว ไปกันกลับบ้านกันดีกว่า พรุ่งนี้ฉันได้อภิสิทธิ์ในการอยู่ในแก๊งบูลลี่แล้ว
Day two.
มาแล้วค่ะ สวัสดีจ้าพวกเธอ หุยทุกคนดูสิ ตอนนี้อายาโนะนะคะก็ได้เปลี่ยนไปแล้วค่ะเฮ้ยทั้งทรงผมสีผิวแล้วก็การแต่งตัวนะคะ บอกเลยว่าเราเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพวกนางจริงๆนะคะ ทรงผมนะคะก็ทำใหม่ด้วยอ่ะ แล้วก็มีไฮไลท์ด้วยนะคะ ขอบคุณเธอนะมูซึเมะที่รับฉันเข้าแก๊งน่ะ ตอนเนี้ยฉันน่ะไม่ต้องคอยตามติดรุ่นพี่แล้วล่ะ เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยนะฉันน่ะจะมาเป็นเด็กเกเรกับพวกเธอยังไงล่ะ นี่เห็นไหมคะว่าเราเนี่ยนะก็มีกระเป๋าเหมือนพวกนางด้วยนะ แล้วก็มีกระเป๋าใบนี้ด้วยค่ะ นี่พวกเธอรอด้วยสิ เฮ้ยดูดูไหนขอดูหน้าตาของอายาโนะ
Are you
ชัดๆหน่อยสิ
okay?
อะไรคะรุ่นพี่ ได้โปรดอย่าเข้ามาใกล้ฉันได้ไหมคะ ฉันเนี่ยอุตส่าห์ตัดใจจากรุ่นพี่แล้วนะคะ ก็คือน้องเนี่ยมีความเจาะหูทำผมแล้วก็เปลี่ยนสีผมด้วยนะคะ แถมมีการแต่งหน้าแบบใหม่ด้วยอ่ะ จะเป็นมือถือลายเดียวกับพวกแก๊งบูลลี่เลยนะ ว้าว ปอชอบมากๆเลยอ่ะ เอาจริงๆนะ คือปอว่าอันเนี้ยมันดูสมจริงที่สุดแล้วนะคะเพื่อนๆ แล้วก็เวลาที่เราวิ่งนะคะก็คือจะทำท่ากดมือถือแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม นี่มูซึเมะเดี๋ยวตอนพักกลางวันเนี่ยนะฉันน่ะจะไปนั่งกินข้าวด้วยนะ ไปดีกว่ารีบเข้าห้องเรียนดีกว่า เพราะว่าจะได้เลิกเรียนไวนะคะ ช่วงนี้คือค่อนข้างติดเพื่อนนะจ๊ะ แหมก็เพราะว่าเรานะคะได้เพื่อนใหม่ใช่ไหมล่ะ ก็ต้องมีความติดเพื่อนเป็นธรรมดานะคะ ไปแล้วไปแล้วทุกคน ตอนนี้คือก็เลิกเรียนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะขึ้นมารอเพื่อนๆในห้องนี้นะ นี่ไง มากันแล้ว สวัสดี โฮชิโกะ ฉันมาแล้ว โหยดูดิ โหโคตรเนียนน่ะ เธอดูอะไรอยู่หรอ เออฉันกำลังดู เฟซบุ๊ก ผู้ชายอยู่นะจ๊ะ แหมแหมแหมพวกเธอเนี่ยนะ ไม่เคยแผ่วเลยน่ะ เรื่องนินทาชาวบ้านเนี่ย ยังไงต่อจากนี้เนี่ย ฉันก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะพวกเธอ ไม่ว่าพวกเธอเนี่ยนะ จะนินทาใครเนี่ย ฉันก็จะเห็นด้วยทั้งนั้นล่ะ เอาล่ะค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างคะ ตอนเนี้ยอายาโนะนะคะก็ได้กลายเป็นสมาชิกในแก๊งบูลลี่เรียบร้อยแล้วนะคะโหดูดิโคตรเป๊ะอ่ะ มันลดมากเลยค่ะทุกคน ตัวละครที่ปอเนี่ยได้เล่นอยู่ตอนนี้นะคะ ก็เป็นเพียงแค่ OC เท่านั้นนะคะ แต่บอกเลยว่าโคตรสมจริงอ่ะ โอ้โห เขาทำถึงเกินนะคะเนี่ย ยังไงคลิปในวันนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะชอบกันนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอกันด้วยนะ วันนี้อายาโนะขอตัวไป อยู่กับแก๊งก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบายจ้า ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน